ผัดหน่อไม้กับใบกะเพรานะคะ เราก็เข้าไปหาหน่อไม้มานะ ได้หน่อไม้มาแล้วเราก็ทำการปอกเลยนะคะ ก้อนเป็นเส้นยาวๆนะคะ ไม่ต้องไงหน้าแดงนะ เราล้างก้นนะคะหน่อไม้ เราหน่อไม้ใส่ลงไปเลยนะคะ เราเกลือใส่ลงไปกันนะคะ ต้มจนว่าให้ข้มนะคะ ต้มเสร็จแล้วนะคะ เราเอาไปแช่น้ำกัน เก็บใบเพรานะคะ เดี๋ยวเราไปผัดกับหน่อไม้ ใบกะเพรากันก่อนนะ ใบกะเพราจาก ร่วนบาดเองเป้ นำพริกสดลงไปตำนะคะ ใส่กระเทียมลงไปตำด้วยนะคะ ใส่น้ำมันลงเล็กน้อยนะคะ ใส่ กระเทียมกับพริกสดลงไป ผัดไออม ใส่หมูบดลงไปนะคะ ผัดจนว่าหมูสุกนะคะ ใส่หน่อไม้ต้มลงไปนะคะ เครื่องปรุงกันนะคะ มีน้ำตาล ใส่แป้งว่านลงไปนะคะ ดีค่ะ ใส่น้ำมันน้อยกันนะคะ ใส่น้ำปลาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ใบกะเพราลงไป เสร็จแล้วนะคะ ผัดหน่อไม้กับใบกะเพราค่ะ